เขาบอกว่าให้เอาน้ำส้มสายชูนะคะ ผสมสี เทผสมลงไปในสีผสมอาหารนะคะ
อุ้ย เฮ้ยแต่มัน
จากนั้นก็โรยเบกกิ้งโซดาลง
เฮ้ย
บนแผ่นพลาสติกตามที่ย่าทำให้ดูแล้วก็
เท เทมันเค็ม
ตักน้ำส้มสายสายชูที่ผสมสีแล้วลงในเบกกิ้งโซดานะคะ
ก็แต่ แต่ว่าไม่ค่อยมีสีส้ม
ขึ้นฟองสวยเลยไหนย่าลองทำดาวหน่อยสิลูก
โอ้ย
ทำดอกไม้ก็ได้
ส้ม
ติ้ง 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 โอ้ย สวยจัง สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันหยุด ของหลานนะครับ อุ้ยตายแล้วใส่กางเกงก็กลับตะเข็บ เดี๋ยววันนี้พี่นายจะมาเล่นผสม สีกับเบกกิ้งโซดานะครับ เห็นใน YouTube เขาบอกว่าเบกกิ้งโซดามีประโยชน์มากมาย อย่างหนึ่งที่เด็กๆชอบก็คือนำมาผสมสีเล่นการผสมสีกันนะคะ วันนี้มีอะไรบ้างเอ่ย มีเบกกิ้งโซดานะคะหนึ่งถุง
มีน้ำยาผสมอาหาร
มีสีผสมอาหาร มีสีอะไรบ้างครับ
มีสีแดงสีส้มสีเขียว
มีสีแดงสีส้มสีเขียวนะคะ เป็นสีผสมอาหารของย่า ที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือน้ำส้มสายชูนะคะ ช้อนนะคะ ถาด <laughs> ถาดของย่าไว้ผสมสีกับน้ำส้มนะคะ เขาบอกว่าขั้นตอนก็คือให้เอาน้ำส้ม ผสมกับสี เอา เอาน้ำ เอาน้ำส้มเนี่ยตักน้ำส้มลงไปในสามหลุมเนี่ย หนึ่งสองสามลูกน้ำส้มก่อนครับ
ตักลงไปให้หมด โอเค
ตักดีๆ
น้ำ
ตัก
น้ำส้มสายชูใช่ไหม
หนึ่งสองสามใช่ น้ำส้มสายชู ตักลงไป ตักลงไป
หนึ่ง
ตักไปเยอะๆเลย ช้อนใหญ่ๆเลย
สอง
เออ อ่าพอ อ่าตักถ้วยอื่นบ้างเออ
สี
นั่นแหละช่องอื่นบ้าง
่ ห้า
อืม
หก
อ่า ช่องอื่นอีก ช่องละสามช้อน
เจ็ด
อืม
แปด อีกนิดนึงเก้า
โอเค จากนั้น
อีกนิดนึงสิบ
พอแล้ว ทีนี้ก็เอาสี สี สีเทลงไปเล็กน้อย
สีอะไร
สีอะไรก่อนก็ได้ เอาสีแดงสีเขียว
สีเขียวสีเขียว
สีเขียวมีที่หยด แต่สีแดงไม่มีที่หยด <laughs> อ่ะสีเขียวเปิดตรงนี้ย่าเปิดให้ อ่ะเปิดแล้ว เดี๋ยวย่าเป็นคนหยดเองก็ได้
ไม่เป็นไรพี่เปิดเอง
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่ลูก ระวังยุงยุงเยอะแล้ว ยุงออกหากินแล้ว อ่ะอ่ะอ่ะพอ
โยนอันนี้
อ่ะ หยดลงไป บีบ เอาได้แล้วสวยแล้วสวยแล้วปิดเลย ปิดเลยปิดเลย เอาต่อไป สีอะไร สีส้ม
อืมสีแดงดีกว่า
สีส้มอ่ะสีแดงก็ได้ อ่ะสีแดงเทใส่ตรงนี้ ช่องกลางนี่เราใส่น้ำส้มหมดแล้วนะ อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยล้างมือลูก
โอ้ย
อ่ะเทใส่ช้อนยากก็ได้ อ่ะ เทเบาๆนะ อย่าเทเทเยอะๆทีเดียวเดี๋ยวหกหมดเดี๋ยวตก
ไม่เลยทีตรงนี้ก่อนก็ได้มัน
อ่ะเทเบาๆอ่ะเทเบาๆนะคะ อ่ะเทเบาๆให้พอมีสีสวย เอาลงไป โอเคพอสวยแล้วสวยแล้วลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเช็ดเอามันเป็นสีผสมอาหารไม่อันตราย
หยุดออกมาค่ะ โอ้ยมันโดนมือ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเช็ดเช็ดได้ลูก ไม่อันตราย อันนี้อันนี้เป็นช่องสีเขียวแล้วนะอ้าวคนเอาสีแดงคนด้วยคนสีแดงคนด้วยเอาคนละช้อนกันลูกเดี๋ยวสีผสมกันมั่วหมดเลยต้องคนละช้อนลูกอ้าวคนสีแดง
สีแดงมันเขียวขึ้น
เออสวยเลยอ้าว อ่าทีนี้สีส้มเอาวางไว้เลยวางไว้เลยอ่าวางไว้เอาสีส้มมาผสม ช่องนี้
สีส้มแล้วก็เปิด
เออเทดีๆลูกอ่ะ อีกนิดนึงโอ้โหอ่อนจังสีส้มโอเคได้แล้วลูกอ่า
ได้กลิ่นน้ำส้ม
ได้กลิ่นน้ำส้มเลย ตอนนี้เราผสมสีได้กับน้ำส้มได้สามหลุมแล้วนะคะเอาสีมาเก็บที่เดิมเดี๋ยวตกแตกลูกอ่าวางลงไป
โอ้
โอเคก็เดี๋ยวไปเอากระดาษทิชชู่ก่อน
กี่ครึ่งช้อนเลยเต็มช้อน
ครับเดี๋ยวต่อไปนะครับ ต่อไปแล้วนะครับเราจะตักเบกกิ้งโซดาลงไปใน แผ่นพลาสติกเปิดให้กว้างๆหน่อยครับอ่าตักลงมาใส่ในแผ่นพลาสติกนี้เลยลูกตักหลายๆทีก็ได้เดี๋ยวหกนะอ้าว
เก็บเออ โอ้ยเปิดให้กว้างๆให้หน่อย อืม
อ้าว
เอ๊ะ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 
อ้าว อ้าว เทลงแผ่นพลาสติกนะ
อืม
อ่าเทอีกเอามาอีกสักหลายๆช้อนเลยจะได้ผสมสีได้เยอะๆลูก
เอาเยอะเลยกัน
เออแล้วปิดจมูกด้วยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวฟุ้งเข้าจมูกไม่ดีลูกต้องปิดจมูกด้วยนะคะอ่ะ
เทไปอีก
นี่ เยอะๆเลยลูกเดี๋ยวเวลาเราผสมสีมันจะได้พื้นที่กว้างๆเลย นั่น
จากเยอะ
ปิดจมูกนะคะน้องๆหนูๆเดี๋ยวฟุ้งมันจะฟุ้งเข้าจมูกนะคะ
อืม
อ้าวอ่ะ อ่าทีนี้เทลงไปเอาน่าจะพอแล้วล่ะอ่าสามช้อนเลยอ่าแล้วเกลี่ยให้มันกว้างๆหน่อยเดี๋ยวเราจะได้ เออเกลี่ยให้กว้างๆลูก
เอ้ยเอาอีกก็ได้
เอาอีกก็ได้ลูกเอาได้ได้ได้ อยากได้เยอะๆก็ได้ลูกอ่ะ
อยากได้เยอะ
อ่าอยากได้เยอะๆก็ทำไปลูกอ่ะ
มันหกไปนิดหน่อยไหม
อ่าหกก็นิดหน่อยไม่เป็นไรอ่ะ อ่า สีมือโอเค
โรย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 หน่อย
อืมโรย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 ลูกอ่าเอาให้กว้างๆลูกเออให้มันเยอะๆเดี๋ยวเราจะได้หยอดหลายๆสีลูก
ให้มันเรียบเรียบ
อ่า
นี่เลยแล้วกัน
อืมเอาอีกนิดนึงก็ได้อ่ะ
เอาเราเนี่ยใหญ่
อืม
ๆอย่าเปิด ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่ะ อืมเอาไป
อ๊บ
อ่าอ่าไม่ต้องตบมันเลยลูกมันจะได้ฟูสวยๆลูกอ่ะ
ปับปับ ปับปับปับ
อ่าไปอันนี้เอามาวางข้างริมๆเลยเดี๋ยวหกลูก ตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวพี่นายก็
เฮ้ย
จะตักสีอะไรก่อนดีเดี๋ยวพี่นายก็จะตัก น้ำส้มสายชูกับสีที่ผสมกันลงในเบกกิ้งโซดาแล้วนะเดี๋ยวปรากฏการณ์โอ้โหขึ้นเป็นฟองสวยเลยนะคะเอาสีแดงบ้าง
เดี๋ยว ตั้งไหนดี แล้วก็อีกอัน
อ่ะพี่นายเอาสีแดงบ้างครับ อ่าหยอดข้างๆกัน โอ้ยสวยจริงๆเลยค่ะโอ้โห
สีส้ม
อ่ะพี่นายตักสีส้มบ้างครับ
ตักเยอะๆเลย
ตักเยอะๆเลยได้ลูกอ่ะแอบไปตรงไหน
เอาตรงนี้แล้วกัน
อ้าวสวยจังเลย
เฮ้ยสีส้มไม่ไม่ต่อกัน
โอ้ยสวยจังเลยโอ้ยสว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 ยพี่นายทำ
เฮ้ยอยากได้อีกอ่ะ
อ่ะอยากได้อีกก็เอาตักเอาช้อนอ่าอยากได้สีอะไรก็ทำเลยครับ
อยากได้สีเขียวอยากได้สีเขียว ฟู
โอ
จ้งฟ
สวยจังเลยู
ให้หน้าต่างสี
โอ้พี่นายทดลองวิทยาศาสตร์นี่ก็คือ ประโยชน์ของเบกกิ้งโซดานะคะ
อันที่จริงพี่นายรู้แล้ว
คุณหนูหนู เพราะเขาบอกว่าอืมเททับได้ลูกเขาบอกว่าให้เอาน้ำส้มสายชูนะคะผสมสี
อุ้ยมันเททับได้อีกอ่ะ
เทผสมลงไปในสีผสมอาหารนะคะ
อุ้ย เฮ้ยแต่มัน
จากนั้นก็โรยเบกกิ้งโซดาลง
เฮ้ย
บนแผ่นพลาสติกตามที่ย่าทำให้ดูแล้วก็
เท เทมันเค็ม
ตักน้ำส้มสายสายชูที่ผสมสีแล้วลงในเบกกิ้งโซดานะคะ
ก็แต่ แต่ว่าไม่ค่อยมีสีส้ม
ขึ้นฟองสวยเลยไหนย่าลองทำดาวหน่อยสิลูก
โอ้ยอืมส้มครับ
ทำดอกไม้ก็ได้ ติง ติง ติงโอ้ยสวยจังอ่ะ
เฮ้ยมันลอยออกไปด้วย
เออสวยเลยออกมาก็ได้ไม่เป็นไร
อยากให้มันกว้างๆอ่ะ
ก็ทำก็เกลี่ยนี่แหละลูกเมื่อกี้เบกกิ้งโซดาเรา
เบกกิ้งโซดา
อืมเพิ่มเหรออันนี้แหละพื้นที่ยัง
เบกกิ้งโซดาไม่ หมายถึงอยากให้มันมีกองเยอะๆอ่ะ
เอาไปเอาเบกกิ้งโซดาเพิ่มอ่ะ
เท โรยเลยได้ไหมเนี่ย
ไม่ไม่ใช้ช้อนเทเลยลูกเดี๋ยวมันเทแล้วมันก็อ่ะอ่ะถอยถอยถอยเอามือออกอ่ะทำเองอ่ะ เขาบอกว่าอยากได้เบกกิ้งโซดาเยอะๆอ่ะ ระวังเข้าจมูกลูกอ่ะ อยากได้เบกกิ้งโซดาเราก็โรยโรยโรยเลย
อย่าทำหมกนะ
หกไม่เป็นไรลูกอ้าวเอาไป
อยากได้เยอะ
อยากได้เยอะๆเลยลูกอ่ะ
ๆอืมอย่าเปิดให้หน่อยมันเยอะ เออเอออย่ามันเป็นภูเขา ว้าว
เออเอาเอาเอา
มันเป็นกองภูเขาเลย
อ่าอ่าอ่าเอาไปเอาไป อ้าว
เอาอีก อย่าเร็วมันเป็นกองภูเขา
อืมได้ไร มันไม่ได้ของอันตรายลูกเพราะว่าเบกกิ้งโซดามันมีประโยชน์มากเลยนะคะ
วิ่ง มันกัดไม้ไหมเนี่ย
มันไม่กัดลูกเพราะว่า
มันเป็น
ล้างผักก็ได
มันเป็นคนดีมัน้เป็นคนดี
ทำความสะอาด
มันคือเป็นมันเป็นคนดี
ผิวหนังก็ได้ลูก เออโอ้
เฮ้ยถ้าเราเอารวมกันเป็นไง
ก็เทลงดูสิสีเขียวกับสีแดงรวมกันก็เป็นสีส้มเลย
อุ้ย แล้วถ้าสีส้ม มันรวมสีเขียวอ่ะ
งั้นสีส้ม สีส้มกับสีเขียวจะเป็นสีอะไรสีเหลืองไหมอ่าสีส้มกับสีเขียวน่าจะเป็นสีเหลืองลูกไหนลองดงดูสิ สีส้มและสีเขียวลงไปลูกใส่ไปเยอะๆหน่อย เป็นสีเหลืองไหมย่าดูสิ
แล้วก็สีส้ม
เออโอ้ยสวยจริงๆเลยลูก
นี่พี่นายเทมั่วๆเลยแล้วกัน เฮ้ยถ้าเอาผสมช้อนกัน
ไม่เดี๋ยวช้อนเปื้อนลูก เออให้ไหลไปหากันดูสิ โอ้สีสวยจริงๆเลยนะคะวันหลังเราจะทำหลายๆสีเลยนะคะ นั่นเอาสีแดงมั่งย่าเอาสีแดง
โอ้ยตักผิดตักผิด
อ่าอย่าตักผิดแล้วเดี๋ยวมันเลอะลูก นั่นซึมเข้าไปหากันแล้วโอ้ยสวยอยู่ลูก
เอ้ยสีแดงป้องกัน อุ้ยป้องกัน เราชอบ ชอบนี้ อยากได้สีเขียวอีก ย่าขอปิดเปิดไฟหน่อยอยากได้สีเขียว
เขียวแล้วนี่สวยแล้วนี่ลูก เอาหมุนลง
ขอเขียวอีก
ถือดีๆถือดีๆเอาบีบบีบ
บิด
บีบจุ๊บจุ๊บบีบอ๋อไม่ได้ บีบบีบก่อนแล้วก็ไปดูดน้ำขึ้นเออไหนปล่อยปล่อยถือขวดให้ดีถือขวดให้ดี แต่แอะตะแคงหน่อยลูก โอ้ย
อุ๊ย
มันมีเยื่อมันลูกมันเก่าและสียาก เอาไป
โอ้
เอาไป
มันเค็ม
ทีนี้จะเข้มขึ้นแล้วนะคะ แต่น้ำส้มจะน้อยไปไหมลูก
ลองดูสิ
โอ้เยอะเลยลูก นี่ริมริมนี่ไม่ได้เทเลยลูกนี่ นี่ริมริมนี่ลูก นี่ นี่ริมริมนี่ไม่ได้เทเลยลูก
อยากให้เทแทนแล้วเหรอ
นี่เทริมริมนี่ไม่ได้เทเลยลูกโอ้สวยจัง
โอ้ย
เออ อุ้ย
อ้าเทให้มั่วเลย เทให้มั่วไปเลยส้มกับสีส้ม
อืมสวยจัง วันนี้วันตรุษจีนเขาจุดประทัดหมาก็เลยเห่านะคะ โอ้สวยจัง
เฮ้ย
โอ้สวยจัง
อยากให้เรายังไม่ได้ใช้เข็มฉีดยาเลย
อ๋อไม่ได้ใช้เลยเมื่อกี้ลูกเอาเข็มฉีดยาดูดเอาเลยลูก
อ่ารู้ละเออมัน
เออระวังตก
ไม่ไหน ไหนกัน
เข็มฉีดยาดูดเอา
เออมันก็ง่ายกว่า
เออนี่อ่ะดูดดูดดูด
อ่าเอาช้อนออกให้หน่อย
อ่ะ อ่ะ
อุ้ยมันก็ได้อยู่
สวยอยู่ลูก
สวยสวย
หลังเราต้องเอาเข็มฉีดยาแล้วล่ะลูกเออเอาเข็มฉีดยาดูดก็ได้
อ่าดูสีเขียว
อ่าเอาเข็มฉีดได้สีดูดสีเขียวอ่ะ อ่ะ
อ่าเออ
เอาดูดขึ้นดิลูกก็ต้องเอาเอาให้นั้นก่อนแล้วก็ดูดขึ้นลูก
รู้แล้วรู้แล้ว เออดูได้หมดเลย
อ่ามาปล่อยเลยอ่ะ
อี ปล่อยมัวมัวเฮ้ยเฮ้ยมันเป็นสีอะไรอ่ะ
เป็นสีโค้กไปแล้วลูก
อุ้ย อยากได้อยากได้
ใส่ตรงอื่นบ้างสีขาวๆอ่ะตรงที่เป็นขาวๆอ่ะ
อ๋อพี่นายดูสีแดงบ้างดีกว่าสีแดงโอ้ยทำไม ว้า โอ้
ต่อใส่ตรงที่ขาวๆอ่ะสวยๆ
อุ้ย เออ เอาไปสุกก่อน เจ้า อืมกลายเป็น
ตรงที่ขาวๆอ่ะใส่ตรงขาวๆอ่ะ
คิ้วมีขาวขาวไม่มีไม่มีกระลุงกัน
ยุงกัดไหมยุงกัดไหม
ครับ
อืมอะไรอ่ะ
โอ้ยกลายเป็นสีอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่ายังพอได้อยู่ อุ้ย อืม ว้าว อุ้ยมันสีอะไร มัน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  มันสวยมาก ฉีดวัคซีน เอ้ยย่าดูดิ ยิ่งสวย ผสมสียิ่งสวยใช่ไหม อย่าเพิ่มสีส้มหน่อยก็ได้มันจะหมด
เอาเขียวกับแดงรวมกันเป็นส้มอ่ะลูก
อ๋อ เออ เดี๋ยว ตะแคงหน่อย ย่าตะแคงหน่อย โอเค โดด
เออ
แล้วมันทำยังไงได้
แล้วก็ค่อยดึงสูบกลับเข้ามา อ่ะพอ อ่ะแล้วพอแล้ว
โอ้ อืมฉีดตรงไหนดี ปี โอ้ส้มเข็ม
อ่ะสูบเลยสีแดงให้หมดเลยลูกสีเขียวสีแดงแล้วขึ้นมา
โอ้
อ่ะหยุดพอแล้วมาเอาสีแดงสีส้มให้หมดเลยลูก อ่ะ
ฉีดนี้เอ้ย อืม ฉีดตรงนี้หน่อย
อืม เป็นสตรอเบอรี่ไปแล้ว
อุ้ย เนียบ
โอ้เป็นภูเขาไฟลาวาเลยโอ้สวยอยู่ลูก
เทียบ ก็เพิ่มสีต่างๆหน่อย
พอแล้วพอแล้ววันนี้พอแล้ววันหลังค่อยเล่นใหม่ลูก
ปิ้ว สีสีเขียว
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ
ปึ
ฝากกด๊ติดตามคุณย่าสอสุมาลีมีเรื่องเล่าด้วยนะคะ
บ อย่างนี้ ปิ้ว
พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ จะมีสีสวยๆมาทำให้
ปีนตรงไหน
ตรงที่ขาวๆอ่ะ
ชมอีกนะคะ วันนี้เอาใจคุณหนูๆนะคะ
มันติดแล้ว
บ๊ายบายค่ะลูกๆหลานๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ อืม
อืม
อืม สวย
วู้เป็นผลงานศิลปะเลยไม่รู้
โอเค เออผลงานศิลปะสตอสตรอเบอรี่เลย
เนี่ย มันไม่ค่อยสวยเลยอะ
อืม
ไม่ค่อยสวยเลยนะ
เดี๋ยววันหลังทำใหม่ลูก โอเค
ไป
จบแล้ว